สวัสดีครับ คุณเคยมีช่วงเวลาแบบนี้ไหม เพื่อนร่วมงานมาขอให้ช่วย ทั้งที่คุณงานล้นมืออยู่แล้ว แต่ก็ยังยิ้มแล้วบอกว่าได้ เพราะไม่อยากให้เขาผิดหวัง ญาติขอยืมเงิน แม้คุณเองก็ไม่ได้มีมากพอ แต่คุณก็ยอม เพราะกลัวเขาจะมองว่าคุณไม่รัก หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ อย่างเวลาเพื่อนชวนไปกินร้านที่คุณไม่ชอบ แต่คุณก็ยังตามไป เพราะไม่อยากให้ใครคิดว่าคุณเรื่องมาก ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ ใช่ไหมครับ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นบ่อยๆ มันก็ค่อยบอกเราว่า ชีวิตนี้เราไม่ได้ใช้มันตามใจตัวเองเลย เราแค่เดินตามสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น นี่แหละครับที่เรียกว่า ความใจอ่อน ความใจอ่อนในแว็บแรกอาจทำให้คุณดูเป็นคนน่ารัก ใจดี เป็นที่รักของใครหลายคน แต่ลึกๆแล้ว ความใจอ่อนกำลังทำร้ายคุณอย่างเงียบๆ มันทำให้คุณยอมตลอด แม้ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ มันทำให้คุณแบกความเหนื่อย ความอึดอัด และความผิดหวังไว้กับตัวเองคนเดียว เพราะอะไรเราถึงควรเลิกใจอ่อนและหัดเป็นคนใจแข็งขึ้น ก็เพราะความใจอ่อนมากเกินไป มันดึงชีวิตเราไปสู่ทางที่ไม่ใช่ของเรา เราเสียเวลาและโอกาสที่เป็นของเราเองเพียงเพื่อทำให้ใครอีกคนพอใจ เราไม่กล้าปกป้องสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เพราะกลัวถูกเกลียด เราสะสมความโกรธ ความผิดหวังไว้ในใจ จนค่อยๆทำลายความมั่นใจของตัวเอง สังคมมักบอกว่าการเป็นคนใจดีคือคุณสมบัติที่ดี ซึ่งจริงครับ แต่การใจดีเกินไปจนใจอ่อนมันต่างออกไป ใจดีคือการช่วยเหลือโดยไม่ทำร้ายตัวเอง แต่ใจอ่อนคือการยอมทุกอย่างแม้จะทำให้ตัวเองเจ็บปวด ดังนั้นการเป็นคนใจแข็งไม่ใช่การกลายเป็นคนแข็งกระด้างหรือเย็นชา แต่คือการสร้างหัวใจที่มั่นคงพอที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะกับเรา รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ และไม่ปล่อยให้ชีวิตเราตกอยู่ในมือของคนอื่น เพราะถ้าเราไม่ยืนหยัดปกป้องตัวเอง แล้วใครจะทำแทนเราได้จริงๆ และนี่คือเหตุผลที่วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนจากคนใจอ่อนให้เป็นคนใจแข็งที่ไม่แพ้อะไรง่ายๆ หลายคนอาจเคยได้ยินคำว่าใจอ่อน แล้วตีความว่าเป็นนิสัยไม่ดี หรือเป็นสัญญาณของความอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้ว ความใจอ่อนไม่ได้หมายความว่าเราขาดคุณค่า หรือไม่มีความเข้มแข็งในชีวิต ตรงกันข้ามเลยครับ คนที่ใจอ่อนมักจะเป็นคนที่มีหัวใจอบอุ่น มีเมตตา และพร้อมที่จะเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างอยู่เสมอ ลองนึกถึงเวลาเพื่อนมาขอความช่วยเหลือ แม้ว่าเราจะเหนื่อยมากแค่ไหน เราก็ยังตอบตกลง เพราะไม่อยากให้เขาผิดหวัง ลองนึกถึงเวลาที่ใครบางคนทำพฤติกรรมไม่ดีกับเรา แต่เราก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไป เพราะกลัวว่าจะทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย คนใจอ่อนจึงมักเป็นคนที่ยอมทน ยอมแบก และยอมเสียสละ แม้จะรู้สึกขัดกับหัวใจของตัวเองก็ตาม ใจอ่อนคืออะไร ใจอ่อนคือการให้คุณค่ากับความสุข ความพอใจ หรือความสบายใจของคนอื่น มากกว่าความต้องการของตัวเอง ใจอ่อนคือเวลาที่เราไม่กล้าพูดไม่ เพราะกลัวการปฏิเสธ กลัวว่าจะทำให้ใครบางคนไม่รัก ไม่ชอบ หรือผิดหวังในตัวเรา ใจอ่อนคือเวลาที่เราอยากได้รับการยอมรับจากสังคม จากเพื่อน จากครอบครัว จนบางครั้งเรายอมกดความรู้สึกตัวเองไว้เงียบๆ เพื่อไม่ให้ใครมองว่าเราเป็นคนดื้อดึงหรือเห็นแก่ตัว ทีนี้ถ้ามองจากมุมจิตวิทยาเราจะเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นว่าทำไมบางคนถึงมีแนวโน้มจะใจอ่อนมากกว่าคนอื่น บางครั้งมันมาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็ก เช่น เด็กที่ถูกสอนว่าถ้าเถียงถ้าไม่รักพ่อแม่ ก็จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่กล้าพูดความเห็นของตัวเอง เด็กที่ถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอ จะพยายามทำทุกทางเพื่อให้ได้รับการยอมรับ เด็กที่ได้รับความรักแบบมีเงื่อนไขเช่น ต้องทำตัวดีๆถึงจะได้รางวัล หรือต้องช่วยเหลือคนอื่นเสมอจึงจะได้รับคำชม ก็จะซึมซับความเชื่อนี้ และกลายเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกตามความเป็นจริง ประสบการณ์เหล่านี้ค่อยๆฝังรากลงไปในจิตใจลึกๆ จนเมื่อโตขึ้น เรากลายเป็นคนที่มักจะยอม และไม่กล้าปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง เพราะเชื่อแบบไม่รู้ตัวว่า ถ้าเราขัดใจคนอื่น เราจะถูกเกลียด ถูกทิ้ง หรือไม่ได้รับการยอมรับ สิ่งที่น่าสนใจคือ ความใจอ่อนมักถูกมองว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีในสังคมไทย เพราะเราเติบโตมาในวัฒนธรรมที่สอนให้เกรงใจ อ่อนน้อม ไม่ขัดแย้ง การเกรงใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกินขอบเขต มันก็อาจทำให้เราเสียสมดุล จนกลายเป็นคนที่ไม่เคยฟังเสียงหัวใจตัวเองเลย ถ้าจะเปรียบง่ายๆ ความใจอ่อนก็เหมือนดาบสองคม ด้านหนึ่งคือความเมตตาที่ทำให้เราเป็นที่รักของผู้คน แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็อาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราถูกเอาเปรียบ ถูกกดทับ และสูญเสียตัวตนไปทีละนิด ดังนั้นการเข้าใจว่าใจอ่อนไม่ใช่เรื่องผิด แต่คือผลลัพธ์ของการเรียนรู้บางอย่างในอดีต จะช่วยให้เราไม่โทษตัวเอง และพร้อมที่จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นคนที่ใจแข็งอย่างมีสมดุล หลายคนอาจคิดว่า ก็เราแค่ใจอ่อนช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ยอมบ้างจะเป็นไรไป แต่ความจริงแล้ว ความใจอ่อนที่สะสมอยู่ในทุกๆวัน มันส่งผลกระทบมหาศาลกว่าที่เราคิด และค่อยๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปแบบไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะครับ เวลาเรายอมทำบางสิ่งที่ไม่อยากทำจริง ๆ แค่เพราะเกรงใจ หรือกลัวทำให้คนอื่นไม่พอใจ เราอาจเสียทั้งเวลาและแรงใจไปโดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย คุณอาจอยากใช้วันหยุดไปพักผ่อนเงียบๆ แต่สุดท้ายกลับต้องไปช่วยงานที่คุณไม่ได้สมัครใจ คุณอยากใช้เวลาช่วงค่ำอ่านหนังสือ หรือทำสิ่งที่รัก แต่เพื่อนชวนออกไปข้างนอก คุณก็ไปทั้งที่ไม่อยาก ผลลัพธ์ก็คือ ร่างกายเหนื่อย ใจเหนื่อย และในที่สุดเราก็เหลือพลังน้อยเกินไปสำหรับสิ่งที่เป็นของเราเอง ทุกครั้งที่เราเอาเวลาและแรงกายไปทำสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เรากำลังเสียโอกาสที่เป็นของเราไปอย่างเงียบๆ โอกาสในการพัฒนาทักษะ โอกาสในการทำสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่โอกาสที่จะได้พักผ่อนเพื่อเริ่มวันใหม่อย่างสดชื่น บางคนทั้งชีวิตถูกใช้ไปกับการตอบสนองคนอื่น จนวันหนึ่งหันกลับมามองและพบว่า ความฝันของตัวเองยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขยับไปไหนเลย ความใจอ่อนมากเกินไป อาจทำให้คนรอบตัวเริ่มมองว่าเราเป็นคนง่าย ยอมทุกอย่าง จนบางคนอาจเผลอเอาเปรียบเราโดยไม่รู้ตัว หรือบางคนก็ใช้เราเป็นทางลัดแก้ปัญหาของเขาเสมอ เพื่อนบางคนรู้ว่าเราปฏิเสธไม่เป็น ก็ฝากงาน ฝากของ ฝากภาระไว้กับเราเสมอ คนรักบางคนเห็นว่าเรายอมตลอด ก็เริ่มไม่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเรา เมื่อเป็นแบบนี้ ความสัมพันธ์ที่ควรจะเต็มไปด้วยการให้และรับอย่างเท่าเทียม กลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เราทำหน้าที่ยอมอยู่ฝ่ายเดียว แม้ภายนอกเราจะยิ้ม พูดว่าไม่เป็นไร แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยเสียงตำหนิว่าทำไมเราไม่กล้าพูดความจริง ทำไมเราไม่กล้าปฏิเสธ ทำไมเราต้องยอมตลอด เสียงเล็กๆ นี้เหมือนหนามที่ทิ่มแทงใจทุกครั้งที่เราฝืนตัวเอง และเมื่อมันสะสมมากเข้า ก็กลายเป็นความเครียดที่ถาโถม จนเรารู้สึกโกรธและผิดหวังกับตัวเอง ผลทั้งหมดนี้สุดท้ายก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราเอง มันค่อยๆทำลายความเชื่อมั่นที่เรามีต่อชีวิต เราเริ่มคิดว่าตัวเองไม่มีค่า คิดว่าความต้องการของเราสำคัญน้อยกว่าคนอื่น และค่อยๆหายไปจากชีวิตของเราเอง ทั้งที่จริงแล้ว เรามีค่าเสมอ ความฝัน ความรู้สึก และความต้องการของเราก็สำคัญไม่แพ้ใคร เพียงแต่เรายังไม่กล้าลุกขึ้นมาปกป้องมันเท่านั้นเอง หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าใจแข็ง อาจรู้สึกว่ามันฟังดูแข็งกร้าว ฟังดูเย็นชา หรือเป็นคนที่ไม่แคร์ใครเลย แต่ความจริงแล้ว ใจแข็งที่เราพูดถึงในวันนี้ มันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ การเป็นคนใจแข็งไม่ได้หมายถึงการไร้หัวใจ แต่คือการรู้จักรักษาหัวใจของตัวเองไม่ให้ถูกทำลายซ้ำๆจากการยอมมากเกินไป ใจแข็งคืออะไร ใจแข็งคือ การยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเอง แม้บางครั้งจะขัดใจคนอื่น แต่คุณรู้ว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ใจแข็งคือ การกล้าพูดว่าไม่ เมื่อคุณรู้ว่าสิ่งนั้นไม่เหมาะกับคุณ ไม่ทำให้คุณมีความสุข หรือไม่ใช่เส้นทางที่คุณเลือก ใจแข็งคือ การไม่ปล่อยให้ใครมาล้ำเส้นชีวิตเรา ไม่ว่าคนนั้นจะใกล้ชิดหรือสำคัญแค่ไหน เพราะทุกคนมีขอบเขตชีวิตของตัวเอง ใจแข็งคือ การไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ต่อความคิดลบ หรืออุปสรรคที่ขวางทาง แม้ข้างในจะรู้สึกกลัว แต่คุณก็ยังเลือกที่จะก้าวต่อ ใจแข็ง แต่ยังอบอุ่น การใจแข็งไม่ได้แปลว่าคุณต้องกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างไม่สนใจใคร แต่คือการมีเกราะคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อไม่ให้สิ่งรอบข้างมาทำลายจิตใจ ขณะที่ภายในยังคงเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ความเมตตา และความเข้าใจ คุณยังสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ยังคงรักและปรารถนาดีต่อคนรอบตัวได้ เพียงแต่ครั้งนี้ คุณจะไม่ช่วยจนทำร้ายตัวเอง ไม่ยอมจนสูญเสียตัวตนไป ใจแข็งคือการรู้คุณค่าของตัวเอง มันคือการรู้จักให้ความสำคัญกับตัวเองพอๆกับการให้ความสำคัญกับคนอื่น มันคือการกล้าที่จะยืนอยู่ในพื้นที่ของเราอย่างมั่นใจ และบอกกับตัวเองว่า เราก็มีคุณค่าเหมือนกัน ใจแข็งคือการสร้างขอบเขตที่ชัดเจน เราทุกคนต่างมีพื้นที่ของหัวใจที่ไม่ควรให้ใครก้าวเข้ามาโดยไม่เคารพ ขอบเขตเรื่องเวลา ขอบเขตเรื่องความคิด ขอบเขตเรื่องความรู้สึก การใจแข็งจึงไม่ใช่การผลักใครออกไป แต่คือการบอกว่า ตรงนี้คือเส้นที่ฉันต้องปกป้อง เพื่อให้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ในจุดที่สมดุลและเคารพซึ่งกันและกัน
หลายคนอาจคิดว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เป็นเรื่องยาก แต่ความจริงแล้วไม่ยากเลยครับ ทุกอย่างเริ่มจากการปรับเล็กๆ ที่ทำซ้ำจนกลายเป็นนิสัยแค่นั้นเอง ตัวอย่างเช่น เรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพ การพูดว่าไม่ ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นคนใจร้าย เราสามารถปฏิเสธด้วยคำพูดที่นุ่มนวล เช่น ขอโทษนะ ตอนนี้ยังไม่สะดวก เรื่องนี้ฉันขอผ่านก่อนนะ ยิ่งเราฝึกพูดมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมั่นใจว่าการปฏิเสธไม่ใช่การทำลายความสัมพันธ์ หรือกำหนดขอบเขตชีวิต เราต้องรู้ว่าเส้นแบ่งของเราคืออะไร เช่นเวลา การเงิน หรือความรู้สึก แล้วตั้งกติกากับตัวเองว่าจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้น เมื่อใดที่ใครพยายามก้าวเข้ามาเตือนไป เราจะรู้สึกได้ทันที และสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นใจ หรือฝึกฟังเสียงหัวใจตัวเอง ก่อนจะตอบตกลงใคร ลองหยุดสัก 3 วินาทีแล้วถามตัวเองว่า เราต้องการจริง ๆ หรือแค่เกรงใจ การหยุดเพียงเล็กน้อย ช่วยให้เรามีสติและกล้าตัดสินใจตามความต้องการของตัวเอง หรือพูดกับตัวเองในเชิงบวก บอกกับตัวเองว่า ฉันมีสิทธิ์เลือก ฉันมีคุณค่า ฉันสามารถปกป้องตัวเองได้ เสียงเล็กๆ เหล่านี้ค่อยๆ เปลี่ยนความคิดลบที่เคยกดเราเอาไว้ หรือฝึกทำสิ่งที่ท้าทายเล็กๆ ทุกวัน เริ่มจากเรื่องเล็ก เช่นตัดสินใจเลือกร้านอาหารที่อยากไปเอง เลือกเสื้อผ้าที่อยากใส่โดยไม่ถามใคร หรือกล้าพูดความเห็นตรงๆ สิ่งเล็กๆ จะสะสมเป็นความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่ นักจิตวิทยาพบว่า คนที่สามารถควบคุมใจตัวเองได้ จะมีความสุขมากกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะพวกเขาไม่ปล่อยให้แรงกดดันจากภายนอกมาบังคับชีวิต เมื่อเราฝึกใจให้แข็ง เราจะสร้างสมองส่วนที่เรียกว่าวินัยภายใน สมองจะเรียนรู้ว่าการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ความผิด แต่คือการปกป้องความสุขของเราเอง อีกสิ่งที่สำคัญคือการใช้การตระหนักรู้ หรือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะมองเห็นว่าความกลัวหรือความรู้สึกผิดที่มาจากอดีต ไม่ได้มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป
ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยใจอ่อนมากๆ ไม่เคยกล้าปฏิเสธคำขอของใครเลย จนวันหนึ่งเธอเหนื่อยจนล้มป่วย หมอบอกว่าเธอเครียดเกินไป เธอจึงเริ่มฝึกพูดคำว่าไม่ ครั้งแรกเธอร้องไห้เพราะรู้สึกผิด แต่พอทำบ่อยขึ้น เธอกลับค้นพบว่าคนรอบตัวก็ยังรักเธออยู่ และบางคนก็เริ่มเคารพเธอมากขึ้น เพราะเธอมีขอบเขตที่ชัดเจน วันนี้เธอกลายเป็นคนที่มั่นใจและมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งนี้พิสูจน์ว่าใจแข็งก็ยังมีความรักได้ แถมยังเป็นความรักที่มีคุณภาพกว่าเดิม เพื่อนที่กำลังฟังอยู่ครับ การเปลี่ยนจากคนใจอ่อนไปเป็นคนใจแข็ง มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ภายในวันเดียว และไม่ใช่เส้นทางที่ราบเรียบตลอดเวลา แต่ทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณก้าวไป มันคือการพิสูจน์ว่าคุณกำลังเดินออกจากกรอบเดิมๆ ที่เคยกักขังหัวใจไว้ บางวันคุณอาจยังรู้สึกอยากยอมตามเหมือนเดิม บางครั้งคุณอาจยังกลัวว่าถ้าพูดปฏิเสธ ใครบางคนจะไม่รักคุณ และบางช่วงเวลาคุณอาจจะล้มลงและกลับไปใจอ่อนเหมือนเก่า แต่อยากให้คุณจำไว้นะครับว่า การล้มลงไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ มันแค่หมายความว่าคุณกำลังเรียนรู้ และทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่ คุณจะเข้มแข็งกว่าเดิม อย่ากลัวการปฏิเสธ อย่ากลัวการถูกไม่ชอบ เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องอยู่กับเราไปจนลมหายใจสุดท้าย ก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่ใครที่ไหน คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของคุณเอง คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องหัวใจไม่ให้ถูกทำร้าย และคุณมีสิทธิ์ที่จะยืนหยัดอย่างสง่างาม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม สรุป การเปลี่ยนจากคนใจอ่อนเป็นคนใจแข็ง ไม่ใช่การเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนแข็งกระด้างหรือไร้น้ำใจ แต่คือการสร้างเกราะคุ้มกันให้หัวใจของคุณ เพื่อที่คุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้ โดยไม่ต้องรู้สึกเสียใจภายหลัง เพราะในวันที่คุณเอาชนะใจตัวเองได้ คุณจะพบว่าไม่มีอุปสรรคใดที่หนักเกินไป ไม่มีคำพูดใดที่ทำร้ายคุณได้ง่าย ๆ และไม่มีเหตุผลใดที่ทำให้คุณต้องสูญเสียคุณค่าของตัวเองอีกต่อไป ผมอยากบอกคุณตรงนี้ว่า คุณทำได้ ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากก้าวเล็กแค่ไหน มันก็มีค่ามหาศาลเสมอ และถ้าคุณอยากมีแรงบันดาลใจ ฟังคำพูดดีๆ ที่ช่วยเติมกำลังใจและจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นในทุกๆวัน ผมอยากชวนคุณกดติดตามช่องนี้เอาไว้ครับ เพื่อที่เราจะได้เดินไปด้วยกัน คอยเตือน คอยให้พลังใจ และคอยเป็นเพื่อนที่คอยบอกคุณว่า คุณไม่ได้เดินคนเดียว และคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดเสมอ